คิตตี้ เธอหลับสบายมากนักใช่ไหม มีความสุขในการหลับ ฉันพาเธอมาเรียกค่าไถ่ พ่อแม่เธอไม่อยู่ <laughs> เธอเสร็จฉันแน่ เรียกค่าไถ่แคคิตตี้เอาเท่าไหร่ดี <laughs> เธอเสร็จฉันแน่ เธอนอนอย่างมีความสุขดูท่านอนครับว่า ท่านอนเขาครับ โอ้โห หนาไข่เต็มอึ้งลึงอยู่ <laughs> ฉันจับเธอมาเรียกค่าไถ่ <laughs> เอามาเลย ควายสามตัว แลกกับค่าไถ่คิตตี้ ถ้าไม่ให้ควายสามตัว <laughs> ฉันจะจัดการคิตตี้ ส่งเซเว่นเลย <laughs> ไปแล้วครับ เดี๋ยวคิตตี้ตื่นครับ